สวัสดีครับ ท่านผู้ชมครับ พบกับ War Tree Observe โดยท่านนาวากาศเอกสำริดทองอินครับ ทุกวันศุกร์เวลา 20:30 น.ทางสนธิญาณ story ทุกช่องทาง ท่านผู้ชมครับ ทองขยับขึ้น ตอนนี้เรียกว่าแทบไม่มีเพดาน นักวิเคราะห์ทุกคนนะครับ ชี้เป้าว่าจะต้องขยับขึ้นไปอีกอย่างแน่นอน มันไม่ใช่ เป็นเพราะสถานการณ์ตลาดทองธรรมดา แต่มันคือ สัญญาณแห่งการสู้รบทั้งทางเศรษฐกิจและสงครามที่จะปะทะกัน ระหว่าง สหรัฐ พันธมิตรนาโต จีน รัสเซีย และตะวันออกกลาง ตอนนี้นะครับประเทศในกลุ่มบริก เทดอลลาร์ออกนะครับ กว้านทอง มาเป็นทุนสำรองโดยเฉพาะจีนนะครับ ส่งผลกระทบต่อ เศรษฐกิจของสหรัฐ อย่างแน่นอน ยิ่งเจอสถานการณ์ชัตดาวน์ของตัวเองขึ้นนะครับ เวลามีปัญหาเศรษฐกิจนี่ นะครับ เขาบอกว่ามหาอำนาจ มักจะหาทางออกด้วยการก่อสงครามนะครับบวกกับสถานการณ์อื่นๆที่ เรียกว่า จอจุดชนวนนะครับตะวันออกกลางหลังจากเนทันยาฮูไปพบทรัมป์มาทรัมป์ส่งเครื่องบินเติมน้ำมันกลางอากาศมาประจำที่กาตาร์เพื่อ ไว้สนับสนุน ฐานทัพของสหรัฐ เพื่อ ความพร้อม หากเกิดสงครามขึ้นในการสนับสนุนอิสราเอล นะครับ ที่ ยุโรปนะครับสหภาพยุโรปประชุมกันและบอกว่ารัสเซียกำลังคุกคาม ยุโรปนะครับแล้วก็พร้อมที่จะเผชิญหน้า ดังนั้นนะครับ เราคนไทย อย่าวางใจนะครับ หนังสือเล่มนี้ย้ำนะครับจุดชนวนสงครามนิวเคลียร์ World War III นะครับ เป็นหนังสือที่ ให้ข้อมูลพื้นฐาน สำหรับท่านผู้ชมเพื่อจะได้รับทราบสถานการณ์เตรียมการตั้งรับวิเคราะห์นะครับ ติดตามข่าวสารที่คืบหน้ามาทุกวันก็จะมีฐานความรู้ หนังสือดีจากสถาบันทิศทางไทยครับ
จะเกิดสงครามใหญ่ที่รุนแรงกว่าครั้งที่หนึ่งและสองรวมกัน คือครั้งที่สาม เมื่อแขกรวมตัวกัน นั้นคือสัญญาณจะรบกัน8 เดือน แล้วราบพนาศูนย์
ฟันธงกันเลยครับคือเสริมอาวุธไปให้เพื่อจะเปิดสงครามต่อไป
ผมรับรองครับว่าประสบการณ์ 30 ปีในการศึกษาสงครามโลก ที่ท่านนาวาอากาศเอกสำริดทองอินศึกษามานั้น อยู่ในหนังสือเล่มนี้ และจะเป็นประโยชน์คนไทยทุกคน
จุดชนวนสงครามนิวเคลียร์ World War III โดยนาวากาศเอกสำริดทองอิน คำนิยมโดย คุณสนธิญาณชื่นฤทัยในธรรม เพียง 220 บาท โปรโมชั่นพิเศษจองภายในเดือนกันยายน 2568 รับส่วนลด 20%เหลือเพียง 198 บาทแถมส่งฟรี สนใจสั่งจองหนังสือได้ที่ Line ID @shopsi.store หรือโทร 0942369493
กลับเข้าสู่รายการครับ แต่ก่อนพบกับท่านนาวากาศเอกสำริดทองอินก็นี่แหละครับอาราบิก้าเบต้าบี กาแฟดีนะครับ ช่วยสนับสนุนสถาบันทิศทางไทย อร่อยและก็ ดีต่อสุขภาพ สวัสดีครับท่านครับ
สวัสดีครับท่านสนธิญาณครับ
โอ้โหสถานการณ์โลกนะ ผมคิดว่าตอนนี้มันหนักหน่วงมากครับ เราเริ่มที่ตะวันออกกลางกันก่อน
ครับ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 
นะครับ
คืออย่างนี้นะครับ ก็เหมือนที่ท่านสนธิญาณนำเรียนแต่ทุกท่านไปนะครับว่า ตอนนี้โลกของเราตอนนี้นะครับถ้าจะพูดอย่างตรงไปตรงมาก็คือว่า อยู่ในภาวะ เป็นสงครามใหญ่แล้ว อันนี้ผมขอ พูดแค่นี้ก่อนครับเดี๋ยวว่าเหตุผลยังไงที่ผมจะชี้แจงในโอกาสต่อไปนะครับทีนี้สิ่งที่เราต้องจับตาตอนนี้นะครับคือที่ตะวันออกกลางนะครับ ที่ตะวันออกกลางถือว่าตอนนี้นี่มาถึงจุดเปลี่ยนมาถึงจุดสำคัญ คือพูดง่ายๆมาถึงจุดที่ สหรัฐกับอิสราเอลเนี่ยครับอาจจะโจมตีอิหร่านหรือมีสงครามครั้งใหม่เกิดขึ้นซึ่งเราไม่ทราบว่าจะเป็นที่จุดไหนนะครับเหตุผลก็เป็นเพราะว่า คือหลังจากที่ท่านเนทันยาฮูเนี่ยครับ ไปเดินทางพบกับท่านทรัมป์ที่ทำเนียบขาวนะครับ พอท่านกลับมาถึงอิสราเอลปุ๊บเท่านั้นแหละครับปรากฏว่า อิสราเอลนะครับก็สั่งยึดกองเรือด้านมนุษยธรรมนะครับที่จะมาช่วยชาวปาเลสไตน์ที่ฉนวนกาซา นะครับซึ่งเรือกองเรืออันนี้มีทั้งหมดประมาณ50ลำด้วยกันนะครับอิสราเอลยึดไป6ลำ และเป็นกองเรือที่หลายๆประเทศเขาส่งมานี่นานแล้วนะครับแล้วก็มี พลประจำเรือหรือว่ามีลูกเรือเนี่ยรวมไปถึงก็ประมาณสัก500คนด้วยกันเพราะต้องถือว่าอิสราเอลนี่ย่ามใจมากนะครับแล้วอิสราเอลก็ถูกประณามอันนี้เป็นประการที่หนึ่ง แต่สิ่งที่น่าสนใจก็คือว่า หลังจากที่กลับมาถึง อิสราเอลนะครับ ก็ปรากฏว่าสหรัฐก็เร่งนะครับส่งเครื่องบินรบนะครับบรรทุกน้ำมันเลยนะครับบรรทุกทั้งเครื่องบินรบทั้งเครื่องบินบรรทุกน้ำมันซึ่งทางสนได้นำเรียนมาเลยครับมาประจำที่กาตาร์นะครับแล้วก็เคลื่อนเรือบรรทุกเครื่องบินนะครับเข้าใกล้อิสราเอลมากขึ้นนะครับ ทีนี้ผมจะให้ข้อสังเกตว่าทำไมจึงเกิดเหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้นนะครับ ต้องมาเรียนนะครับว่าเมื่อสัปดาห์ก่อนครับผมได้นำเรียนมาแล้วนะครับว่า รัสเซีย กับอิหร่านก็ได้ประกาศแล้วครับว่า จะเร่ง สร้างโรงงานไฟฟ้านิวเคลียร์อย่างเร่งด่วน ตามด้วยการพัฒนาศักยภาพของแร่ยูเรเนียมเพื่อผลิตระเบิดนิวเคลียร์ ซึ่งข่าวนี้ประกาศครั้งนี้นะครับทำให้ทั้งอิสราเอลทั้งนี้ไม่พอใจแล้วก็เนทันยาฮูต้องรีบเดินทางไปที่วอชิงตันอันนี้เป็นประการหนึ่งประการที่สองคือว่า เมื่อวานนี้นะครับ ทางรัสเซียก็ประกาศแล้วนะครับว่าเวลานี้ความร่วมมือระหว่างอิหร่านกับ รัสเซียนี่ ที่ทำสัญญาร่วมกันนี่มีผลบังคับใช้แล้วตั้งแต่วันที่2คือตั้งแต่เมื่อวานนี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยจุดสำคัญจุดนี้ทั้ง2-3เรื่องที่ผมได้นำเรียนมาครับจึงทำให้สหรัฐเนี่ยเคลื่อนกำลังมาที่กาตาร์ และที่สำคัญก็คือว่าอิหร่านก็ได้ประกาศแล้วนะครับว่า เตรียมพร้อมจะโจมตอบโต้อิสราเอลภายใน24 ชั่วโมงทันที ถ้าอิสราเอลนี่ขยับขึ้นมาก็อิหร่านก็จะตอบโต้ทันทีตอนนี้ก็เริ่มที่จะปิดน่านฟ้าอะไรบ้างแล้วในบางส่วนเพราะฉะนั้นเนี่ย จากเหตุการณ์ทั้งหมดจากเรื่องทั้งหมดที่ผมได้ลำดับมาเนี่ยครับก็ ตะวันออกกลางนี้ก็จึงเป็นจุดที่เรียกเป็นจุดสำคัญมาก ต้องมาลืมก่อนนะครับว่า ถึงอย่างไรก็ตามครับอิสราเอลจะไม่ยอมให้อิหร่านมีนิวเคลียร์แน่นอน นะครับแล้วว่าการที่อิสราเอลได้ประกาศ ยึดเรือมนุษยธรรมของชาติต่างๆมันก็เหมือนว่าไม่แยแสต่อนานาชาติเพราะนานาชาติก็โจมตี และที่สำคัญก็คือว่า สหรัฐได้ความมั่นใจก็ว่าไม่ว่าอิสราเอลจะตกอยู่ในฐานะไหนก็ตามครับสหรัฐพร้อมช่วยเต็มที่ก็จึงเคลื่อนกำลังเข้ามาซึ่งทางอิหร่านก็รู้ทันและรัสเซียก็เร่งส่งเครื่องบินรบต่างๆมาที่ เตหะรานนี่มากขึ้นนะครับรวมทั้งจีนด้วยนะครับ แม้เครื่องบินระบบ S-400 ที่ว่าจะส่งมาสักปลายปีก็เร่งส่งมาแล้วครับเพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ย การเตรียมรบที่ตะวันออกกลางเนี่ยถือว่า มาถึงจุดที่ต้องจับตากันวันต่อวันเหมือนกันนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ล่าสุดนะครับ
นอกเหนือจากเครื่องบินรบที่รัสเซียส่งมาเพิ่มเห็นว่าอีก30ลำนะ
ครับครับ
ยังมีขีปนาวุธ ต่อต้านทางอากาศอีกจำนวนหนึ่งด้วย
ใช่ครับ ใช่ครับ ส่งนะครับของจีนก็มาด้วยนะครับคือจีนอาจจะบอกว่าจะส่งเครื่องบินJ-10C เนี่ยให้สักปลายปีหรือว่าเร่งส่งให้ก็เร่งทยอยส่งมาให้คือเร่งล่นระยะเวลาลงมานะครับ คือน่าจะมาจากจุดสำคัญตรงที่ว่า อิหร่านจะพร้อมที่จะผลิตระเบิดนิวเคลียร์และรัสเซียยังเร่งสร้างโรงงานนิวเคลียร์ไฟฟ้านิวเคลียร์ ให้กับอิหร่านทำให้ทั้งสหรัฐอิสราเอลไม่พอใจ นะครับ แต่สิ่งสำคัญนะครับผมอยากจะนำเรียนนะครับว่า มีข่าวมานะครับว่าเดือนหน้าเนี่ยครับท่านมกุฎราชกุมารของท่านซาอุดิครับจะเดินทางไปยังปากีสถานนะครับซึ่งจะเป็นจุดเปลี่ยนของโลกที่สำคัญมากซึ่งชาวตะวันตกก็คงจะ ใช้คำว่ากุมขมับแล้วครับอันนี้ก็เป็นผมก็ขอให้ข้อสังเกตไว้นะครับ
เดี๋ยวผมกลับมาทีละประเด็นอิหร่านเนี่ยนะครับท่านต้องถือว่าเขาผลิต อาวุธนิวเคลียร์มาโดยตลอดนะ
ครับ
เพียงแต่ไม่เปิดเผย ถูกไหมครับ
ผมเชื่อว่าน่าจะมีแล้วนะครับมีแล้วครับ
เพราะว่า สหรัฐและโลกตะวันตกกล่าวหาตอนไปโจมตี
ครับ
ครั้งใหญ่ในอิหร่านเนี่ย
ครับ
ก็กล่าวว่าจะเจาะลึกไป70 เมตรเพราะฐานผลิต
ครับ
อาวุธนิวเคลียร์ของอิหร่านอยู่ใต้ดินแต่อิหร่านบอกว่าไม่กระทบ
ครับ ไม่กระทบเลย
เพราะฉะนั้นการประกาศของรัสเซียเนี่ยมันแค่ทำให้เกิดความชอบธรรมสำหรับอิหร่านขึ้น
ใช่ครับครับครับใช่ครับ
ถูกไหมครับ
แล้วตอนนี้คือว่ารัสเซียต้องทุ่มให้เต็มที่ครับที่ทั้งที่อิหร่านและทั้งที่จุดอื่นๆของโลกเพราะว่าสหรัฐได้ประกาศแล้วว่าจะต้องพวกเราจะต้อง โดยเฉพาะที่นาโต้ก็ประกาศพร้อมรบกับรัสเซียซึ่งผมจะพูดในโอกาสต่อไป
ครับ
นะครับ
เมื่อกี้เนี่ย ท่านบอกมงกุฎราชกุมารนะ MBS ของซาอุดิอาระเบียจะไปปากีสถาน
ครับ ตอนนี้มีกระแสข่าวว่าอย่างนั้น ซึ่งถ้าเป็นจริงนะครับก็อาจจะมี กระแสข่าวว่าจะไปเดือนพฤศจิกาคือเดือนหน้า
จุดเปลี่ยนที่ท่านว่าจะสำคัญ
จุดเปลี่ยนก็คือว่าก็จะทำให้ความสัมพันธ์ระหว่าง
เพราะอะไร
โลกอาหรับและกับชาติที่สำคัญระดับบิ๊กๆของตะวันออกกลางนะครับมีความกระชับกันมากขึ้น แล้วปากีสถานเลยเป็นชาติที่มีนิวเคลียร์
ครับ
ล่าสุดปากีสถานก็ได้ประกาศโจมตีอิสราเอลไม่พอใจที่ไปยึดเรือของซูมุของชาติต่างๆที่มาช่วยดำเนินทำกับชาวฉนวนกาซาด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้า ผมต้องมาเรียนก่อนนะครับว่าผมได้นำเรียนมาหลายครั้งนะครับว่าอิหร่านปากีสถานกับซาอุครับร่วมมือเมื่อไหร่นะครับ ร่วมมือกันมากขึ้นตอนนี้ก็เริ่มร่วมมือแล้วนะครับ แต่ถ้ากระชับมากขึ้นนะครับ พร้อมร่วมมือทางทหารมากกว่านี้ระดับหนึ่งนะครับ โลกของเราจะพลิกไปอีก10 ตลบนะครับผมว่า อันนี้พูดตรงไปตรงมานะครับ
คือผมเรียนท่านผู้ชมแบบนี้นะครับเวลาเราพูดถึงสถานการณ์ตะวันออกกลางมันเป็นการเผชิญหน้ากัน
ครับ
นะครับสำหรับประเทศที่ ติดพันการรบอยู่กับอิสราเอล
ใช่ครับ
แต่ นะครับ การที่ มงกุฎราชกุมาร MBS เดินทางไปปากีสถานมันหมายถึงว่าการขยายแนวร่วมของ โลกอิสลาม
ครับ
คือประเทศอิสลามเนี่ยอยู่ทั้งเอเชีย
ครับ
อยู่ทั้งแอฟริกาและก็ตะวันออกกลาง
ครับ ครับ
หมายความว่าขอบเขตมันขยายออกไปอย่างนั้นแล้วใช่ไหม
คือถ้าโดยในเรื่องของแนวความคิดด้านการทูตการต่างๆตอนนี้ไปแล้วแต่เพียงแต่ว่ายังไม่เป็นทางการเท่านั้นเองนะครับผมเชื่อว่าอย่างนั้นครับ
ทางการที่จะเซ็นสัญญา
หรือว่าร่วมมือกันต่างๆมากขึ้น
ร่วมมือทางด้านการทหาร
คือต้องรอก่อนนะครับว่า ถ้าอิสราเอลโจมตีอิหร่านเมื่อไหร่แล้วเกิดสงครามครั้งใหม่ขึ้นมาเนี่ยครับ มันนะครับทุกอย่างจะชัดเจนมากขึ้นแล้วผมก็คาดการณ์ว่าถึงจุดนั้นจะเป็นจุดเปลี่ยนแล้วก็ อาจต้องทำให้ชาติตรงนี้ต้องถอยนะครับต้องถอย
ครับ
เพราะว่า ทุกประเทศก็กำลังก็มากทั้งอาวุธทั้งอะไรต่างจะสู้อะไรไหวใช่ไหมครับ
ครับ
สหรัฐก็คงยังไม่กล้าทุ่มมาเต็มที่ ก็คงยังว่าอย่างนั้นนะครับ
อ่ะ
โดยปริยายนะครับ
เรา ตัดกลับไปที่ยุโรปอีกนะครับสหภาพยุโรปประชุมกัน นะ แล้วก็ ตัวของรัสเซียเองเนี่ยนะฮะ ก็ไปเซ็นสัญญากับเวเนซุเอลานะ
ครับ ใช่ใช่
ทางด้านการทหารหมายความกดดันสหรัฐ
ครับ
สหรัฐก็ส่ง เรือดำน้ำอาวุธนิวเคลียร์ไปประชิดชายแดนรัสเซีย
ครับ
นะ รัสเซียก็บอกว่ายุโรป แบบนี้ท้าทายนะ
ครับครับ
โอ้โหมันดูอีลุงตุงนังกันหมดเลยสถานการณ์ในยุโรปก็ดูเหมือนพร้อมปะทุ
คือตอนนี้ถ้าจะพูดตามความจริงนะครับ ผู้นำยุโรป หลายๆประเทศนะครับ อย่างที่เรียนมานะครับก็บอกเลยว่าตอนนี้ ยุโรปอยู่ในสภาวะที่อันตรายที่สุดตั้งแต่สิ้นสงครามโลกครั้งที่สองมายอมรับโดยสภาพ
อันตรายจากรัสเซีย
ครับประการสองคือฝรั่งเศสก็พูดแล้วนะครับว่า ต้องเตรียมพร้อมสำหรับรับมือสงครามโลก ผู้นำของฝรั่งเศสพูดอย่างนี้ครับเมื่อสัปดาห์ก่อน
อันนี้ บอกประชาชนทั้งประเทศเลยนะให้เตรียมการ
ใช่ใช่ครับใช่ครับ ทีนี้ผมอยากจะให้ข้อสังเกตนะครับว่า โดยพฤตินัยนะครับโดยพฤติกรรมตอนนี้สหรัฐ เดินหน้าช่วยยูเครนเต็มที่นะครับ ถามว่าทำไมถึงว่าเดินหน้าช่วยยูเครนที่ อย่างแรกต้องมาลืมก่อนนะครับว่า รัสเซียนะครับหลังจากที่รัสเซียก็เขาว่า โจมตีทางยูเครนมาแล้วก็ทั้งโดรนบ้างทั้งเครื่องบินรบเป็นล้ำน่านฟ้าของชาตินาโต้ครับชาตินาโต้ก็เรียกประชุมกันแล้วก็ใช้มาตรการตอบโต้อย่างเต็มที่นะครับ ล่าสุดนะครับสหรัฐก็บอกเลยว่าขอให้ชาตินาโต้นะครับ สนับสนุนยูเครนอย่างเต็มที่แล้วสหรัฐจะอยู่เบื้องหลัง นี่นะครับประการสองก็คือ
จากเมื่อก่อนทำนะ
ครับ
ละล้าละลังอันนี้ไม่ใช่แล้วเปิดหน้าเลย
ใช่ครับ จับก่อนนะครับประการสองคือว่า ยูเครนพยายามที่จะขออาวุธ หนักๆเช่นโทมาฮอคอะไรเงี้ยนะที่ยิงได้เป็นพันกิโลเมตรครับถึงทางรัฐก็บอกว่าจะให้แต่ คือให้บ้างไม่ให้บ้างแต่ตอนหลังก็บอกว่าอาจจะให้อาวุธชนิดอื่นคือเพื่อว่าต้องให้นะครับประการที่สามก็คือว่า เป็นที่แน่ชัดนะครับ ซึ่งทางฝั่งรัสเซียออกมาประกาศเองเลยนะครับว่า สหรัฐนะครับเป็นคนชี้เป้า จุดยุทธศาสตร์สำคัญทั่วรัสเซียเลยนะครับซึ่งเป็นจุดยุทธศาสตร์ที่อยู่ระยะไกล รัศมีถึงขนาดว่า ยูเครนสามารถที่จะใช้โดรนระดับพันกิโลเนี่ยเข้าไปทำลายได้นะครับจนตั้งเป็นที่มาจะทำให้ยูเครนนี่ ไปโจมตีเขาเรียกว่าโรงงานผลิตอาวุธแล้วก็โรงงานกลั่นน้ำมันที่ใหญ่สุดของรัสเซียนะครับทำให้น้ำมันตลาดโลกราคาขยับขึ้นตอนนี้นะครับเพราะรัสเซียชะลอการส่งออกลงมาเพราะยูเครนไปโจมตีโรงกลั่นน้ำมันของรัสเซียเพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับ
มาถึงตอนนี้นะครับ รัสเซียก็เลยขยับมากขึ้น ทั้งด้านการเคลื่อนกำลังก็ดีนะครับแล้วก็ทางด้านการแสดงท่าทีของระดับผู้นำระดับสูงนะครับและประกาศเลยว่า พร้อมที่จะโจมตีชาตินาโต้ อันนี้พูดบ่อยครับ
อันนี้รัสเซีย
อันนี้คือย้ำบ่อยแต่ล่าสุดนะครับคือชาตินาโต้ก็
เรียกว่า ย้ำตลอด
ยอมรับสภาพจริงแล้วว่า ตอนนี้คือ เป็นสงครามระหว่างนาโต้กับรัสเซียโดยตรง อันนี้ย้อนโดยปริยาย โดยที่ว่า ยอมรับว่าสงครามที่ยูเครนนี่ ส่งผลกระทบหรือว่าขยายสภาพมาสู่นาโต้เรียบร้อยแล้วก็เท่ากับว่าตอนนี้นาโต้กับรัสเซียนี่ รบกันแล้ว โดยพฤติกรรมโดย
ไม่
พฤตินัย
ใช่แค่เผชิญหน้าแล้ว
ไม่ใช่การเผชิญหน้าแล้ว
รบกันแล้ว
ทีนี้ผมจะขอเลยนะครับว่า ผมขอย้ำนะครับว่า ให้จับตานะครับ จับตาเบลารุสเอสโตเนียลัตเวียและลิทัวเนีย ถามว่าทำไมต้องให้จับตาชาตินี้เพราะชาติเหล่านี้ครับหนึ่งครับ เบลารุสใกล้ชิดกับรัสเซีย เอสโตเนียลัตเวียนี่ใกล้ชิดกับนาโต้แล้วถ้าหากว่าสมมติเบลารุสโจมตี ชาติเอสโตเนียลัตเวียและลิทัวเนียครับก็เท่ากับว่าเป็นการชิมลางว่าชาตินาโต้จะช่วยได้แค่ไหนใช่ไหมครับเขาช่วยมากรัสเซียก็ช่วยเบลารุสมากสงครามก็จะอยู่ในวงจำกัดแต่ว่าก็เป็นการรบอีกฉากหนึ่งของระหว่างนาโต้กับทางรัสเซียอันนี้เป็นจุดที่ผมต้องให้ความสังเกตไว้นะครับซึ่งอาจจะคาดไม่ถึง สรุปก็คือว่าสงครามที่ยูเครนขณะนี้นะครับ ยุโรปยอมรับนะครับว่ากำลังรบกับรัสเซีย นะครับโดยผู้นำยุโรปออกมาประกาศเองนะครับว่า อยู่ในสภาพที่ภาวะสงครามที่กำลังจะรบกับรัสเซียและหมิ่นเหม่มากที่จะเป็นระบาดสงครามใหญ่แต่ผมก็ยังให้ข้อสังเกตว่า ทั้งสองฝ่ายก็พยายามที่จะคือมันย่ำมันยันในการเคลื่อนไหวแต่ให้จับตาชาติเล็กที่ว่านะครับคือเอสโตเนียและเวลิสเนี่ย น่าจะเป็นจุดสงครามครั้งต่อไปอันนี้ผมเข้าว่าอย่างนั้นนะครับเพราะว่าหนึ่งนะครับ จำกัดวงการรบและอย่างคือว่าทำให้ทั้งนาโต้สามารถที่จะขยับได้มากขึ้นในการต่อกรกับรัสเซียอันนี้ผมขอให้คาดการณ์ไว้ก่อนแค่นี้นะครับ
รัสเซียก็เพิ่งสั่งเกณฑ์ทหารอีก 300,000 นายนะ
โอ้ใช่ครับใช่ครับ ผมลืมบอกไปนะครับว่าทรัมป์ประกาศเองนะครับว่า ส่งเรือรบไป เรือดำน้ำติดพลังงานนิวเคลียร์พร้อมนิวเคลียร์เนี่ยไปที่ชายแดนรัสเซียแล้วแต่ไม่ทราบว่าฝั่งไหนอาจจะฝั่งแอตแลนติกหรือฝั่งแปซิฟิกแล้วรัสเซียก็เมื่อสัปดาห์ก่อนรัสเซียก็ สั่งเกณฑ์ทหารอีก300,000คือรัสเซียยังไงก็ไม่ยอมเด็ดขาดนะครับที่จะ ถอนกำลังออกจากยูเครนอันนี้แน่นอนนะครับยิ่งตอนนี้สหรัฐเองก็พยายามที่จะเร่งกดดันด้านเศรษฐกิจเรียกร้องให้บอยคอตเศรษฐกิจซึ่งไม่มีอะไรจะบอยคอตแล้วเนี่ยครับมากขึ้นแล้วก็จะ ยึดทรัพย์สินของยูเครนของรัสเซียในยุโรปทั้งหมดมาซึ่งรัสเซีย ก็ยังเรียกว่าไม่ยอม ความขัดแย้งระหว่างรัสเซียกับนาโต้และสหรัฐตอนนี้นะครับมาถึงจุดที่เรียกว่า คือพลาดมาก็บึ้มใหญ่แล้วครับ บึ้มใหญ่แต่ผมยังเชื่อว่า จุดสำคัญคือที่เอสโตเนียและเวียและลิทัวเนียเนี่ยกับเบลารุสเนี่ยเป็นจุดที่น่าจับตามากที่สุด นะครับอาจจะเป็นการแค่ว่าประลองกำลังกันขั้นต้นนะครับก็ต้องติดตามต่อไปนะครับ
ครับแล้วเยอรมันนะครับ นะ รู้สึกเหมือนท่านยังไม่ได้พูดบทบาทของเยอรมันตอนนี้นะก็เรียกว่าออกหน้าออกตาเต็มที่นะอยากก่อสงครามกับรัสเซียไม่รู้อยากจะแก้แค้นเหมือนตอนสงครามโลกครั้งที่สองหรือเปล่า
คือตอนนี้นะครับต้องยอมรับนะครับว่าที่เยอรมันนะครับพรรคฝ่ายขวาจัดเขาขึ้นมามีอำนาจนี่เป็นประการหนึ่งประการสองคือว่า จากเดิมที่ว่าเยอรมันเนี่ยเขาชะลอที่จะช่วยอาวุธหนักๆกับยูเครนเนี่ยตอนนี้เขาประกาศว่าเขาจะให้ ซึ่งมีรัศมีทำการก็ประมาณสัก500 กิโลเมตรขึ้นไปนะครับแล้วก็ไหนก็ปรากฏว่ามีกระแสมวลชนต่างๆภายในชาติเยอรมันนะครับมีการปลุกกระแสเรื่องความรักจงรักชาติระบบนาซีอะไรขึ้นมาที่จะให้เยอรมันเนี่ยไปช่วยยูเครนให้มากขึ้นนะครับ แล้วก็ ผู้นำเยอรมันคนใหม่นะครับ มีนโยบายและวาทกรรมที่ค่อนข้างจะไม่พอใจรัสเซียนะครับและพร้อมทุ่มช่วยยูเครนเต็มที่คือเพื่อพร้อมรบกับรัสเซียนะครับแล้วว่าเมื่อสัปดาห์ก่อนก็ประกาศแล้วนะครับว่าตอนนี้ได้สั่งเตรียมกำลังเพิ่มงบประมาณแรงต่างอาวุธแรงต่างเนี่ยเพื่อจะเตรียมทำสงครามนะครับแล้วก็พร้อมช่วยนาโต้ ตอนนี้มีอยู่3ประเทศนะครับที่ว่า เพื่อว่าดาหน้าจะรบกับรัสเซียนะครับก็มีโปแลนด์มีฝรั่งเศส แล้วก็เยอรมันนะครับซึ่งออกหน้าออกตาเต็มที่นะครับที่จะคล้ายๆว่า เตรียมสู้กับทางรัสเซียนะครับอาจจะเป็นเพราะว่าหนึ่งก็อาจจะมาจากแบบหนึ่งแรงกดดันและก็นโยบายของรัฐบาลและก็อย่างคือว่าการช่วยยูเครนนั่นคือว่า เลยลิมิตที่ว่าจะต้องช่วยอย่าง ลับๆต้องช่วยอย่างเปิดเผยนะครับ
ครับ
อย่างนี้เลยนะครับ
คือสถานการณ์ในเยอรมันเนี่ยครับเหมือนที่ท่าน นาวากาศเอกสำริดท่านบอกแล้วครับพรรคฝ่ายขวาขึ้นมา
ครับ
ตอนนี้เนี่ยกำลังเรียกว่า สร้างกระแสลัทธินาซี
นะครับ
ขึ้นมานะครับแล้วก็เยอรมันเนี่ย เจ็บใจมาโดยตลอดว่าที่ต้องพ่ายแพ้สงครามโลกครั้งที่สองเนี่ยเพราะรัสเซียความรู้สึกแบบนี้นะท่านผู้ชม มันเป็นเรื่องใหญ่นะครับเหมือนกับไทยกับกัมพูชาแบบนี้นะครับ
ใช่ครับ ครับ
ซึ่งมันมีโอกาสที่จะ ทำให้เยอรมันตัดสินใจถ้ามีความพร้อมระดับหนึ่งเนี่ยที่จะเปิดฉากสงครามกับรัสเซียเลยเนี่ย
ครับ คือตอนนี้ผมก็ ย้ำอีกครั้งนะครับว่า ยุโรปตอนนี้นี่นะครับเขาจะทุ่มอาวุธหนักให้กับให้ยูเครนนี่มากนะครับล่าสุดสวีเดนซึ่งประกาศไว้ว่ายังไม่ส่งกริฟเฟนให้ยูเครน จันเลยว่ามีแผนจะส่งให้ก็บอกยังไม่ส่งให้นะครับจะเตรียมส่งให้แล้วครับมีโอกาสอะไรก็ส่งให้พูดอย่างง่ายๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็เหมือนที่ผมแนะนำเรียนนะครับว่า นาโต้ กับรัสเซียกำลังรบกันนะครับโดยสหรัฐกำลังเพิ่ง อยู่แนวหลัง นะครับ
สงครามโลก มันเหมือนโอ้โหปีหน้าเนี่ยมันเหมือนกับจะเกิดสงครามใหญ่ให้ได้อะสถานการณ์ เป็นไปได้ไหมฮะ
คือถ้าจะพูดถึงสงครามโลกนะครับผมก็อยากจะเรียนนะครับว่าตอนนี้โลกของเราไม่ปกตินะครับ ทองนี่เป็นส่วนหนึ่งนะครับของการที่ว่าชาติต่างๆก็เร่งที่จะหาทองเนี่ยมาสำรองเรื่องของค่าเงินอะไรต่างๆนะครับ แล้วตอน นโยบายของสหรัฐตอนนี้นะครับจากการที่ว่าป้องตัวเองให้มากขึ้นก็ทำให้มิตรต่างๆก็เริ่มเพิ่มศักยภาพทางการทหารมากขึ้น และที่สำคัญก็คือว่า สหรัฐนะครับ มีนโยบายที่ว่า อยากจะสงบแต่เบื้องหลังก็หนุนเต็มที่อย่างเช่นที่ยูเครนที่ตะวันออกกลางเป็นต้นนะครับ ทีนี้โลกของเรามาถึงจุดในนี้ที่ชัดเจนแล้วนะครับว่า ฝรั่งนะครับ เขาก็รักกันเต็มที่นะครับพูดง่ายๆนะครับ
ครับ
เอเชียเราก็พูดง่ายๆว่าตอนนี้ก็ยังไม่มีความมั่นใจ แล้วชาติตะวันออกกลางเนี่ยเขารู้อย่างเต็มที่แล้วนะครับว่าสหรัฐไม่จริงใจที่จะช่วยนอกจากผลประโยชน์อย่างเดียวก็จึงเป็นที่มาของอำนาจต่างๆซึ่งผมได้นำเรียนไปแล้วนะครับ
ครับ
แล้วการรบทั้งที่ยูเครนก็ดีทั้งที่ตะวันออกกลางก็ดีแม้กระทั่งความขัดแย้งระหว่างไทยกัมพูชาก็ดีนะครับ ต้องมาเรียนครับว่า เวลานี้ความขัดแย้งของไทยกับกัมพูชาเนี่ยเป็นความขัดแย้งระดับโลกนะครับ มหาอำนาจเข้ามาเกี่ยวข้องเต็มที่นะครับ อย่าลืมนะครับว่า เราเดิมทีเราบอกว่าสหรัฐจะถอยจากกัมพูชาไม่ช่วยไหมล่าสุดเนี่ยเขาส่งสสมาแล้วก็ให้เงินช่วยเหลือตั้ง20 กว่าล้านครับเพื่อกู้ แค่ว่ากู้วัตถุระเบิดนะครับ ที่ว่า วางไว้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมหาอำนาจตอนนี้เขายังไม่หยุดที่จะลุกต่อไปนะครับ แล้ว ผลการประชุมของนายพลของที่อเมริกานะครับ ก็สหรัฐประกาศเลยนะครับว่า จะทุ่มงบอีก1 ล้านล้านดอลลาร์เพื่อเตรียมทำสงครามโอ้ ไม่ธรรมดาครับภายใน4 ปีจะต้องเพิ่มได้1 ล้านล้านดอลลาร์เพื่อเตรียมทำสงคราม ซึ่งก่อนอันนี้จริงก็เพิ่มมาแล้วนะครับประมาณสัก3 เท่าที่จะสู้กับสงครามเช่นเดียวกัน โลกเราตอนนี้เนี่ย มีหลายฝ่ายนะครับแม้กระทั่งนักวิเคราะห์ทั่วโลกก็บอกแล้วว่าขอให้พลโลกนะครับเตรียมตัวรับกับสงคราม ที่จะเกิดขึ้นนะครับแล้วก็ผมก็อย่ามองข้ามนะครับว่า ปัญหาระหว่างไทยกับกัมพูชาเนี่ยเป็นเรื่องเล็กครับเป็นเรื่องใหญ่นะครับซึ่งทางผมคิดว่าทางรัฐบาลก็ดีทางฝ่ายความมั่นคงก็ทราบดีนะครับอันนี้ก็ขอตอบแค่นี้ก่อนนะครับ
กลับมาที่สหรัฐหน่อยครับที่ท่านพูดมา ตอนแรกนะครับทรัมป์ก็เรียกประชุมผบ.ฐานทัพทั่วทั้งโลก
ครับ
ต่อมาก็เรียกว่าประชุมระดับนายพล
ครับ
ทั้ง ที่อยู่ ทั่วทั้งโลกและก็ในเขาบอกว่าทรัมป์จะรัฐประหารเงียบ
คือ ก็อาจจะเป็นที่ว่าในลักษณะที่เรียกว่าอาจจะส่งกำลังส่งอะไรต่างๆไป ปราบพวกชุมนุมผู้ประท้วงอะไรหรือพวกฝ่ายพรรคต่อต้านนะครับในที่ต่างๆมากขึ้น คือจะให้ทหารเนี่ยไปแสดงบทบาทมากขึ้นนะครับแค่ว่า น่าจะกระชับอำนาจมากขึ้นนะครับอันนั้นคือส่วนหนึ่งคือตอนนี้สหรัฐก็เจอปัญหาภายในก็คือว่าการต่อต้านของ
ประชาชน
ประชาชนนะครับที่เป็นที่ว่าอาจจะเป็นคือสหรัฐมีนโยบายค่อนข้างจะขวาจัดนะครับแล้วก็ยกย่องชาวผิวขาวมากขึ้นเกินไปนะเพราะนั้นการต่อต้านก็เลยมากขึ้น
ครับ
และอย่างก็คือว่าเศรษฐกิจก็ถูกบีบนะครับบีบทั้งภายนอกและภายในมากขึ้นเพราะนั้นก็เลยเจอปัญหามากขึ้นแต่สิ่งสำคัญก็คือว่าสหรัฐ ประกาศเองเลยนะครับว่าจะต้องเพิ่มงบประมาณอีก1 ล้านดอลลาร์เพื่อเตรียมรับสงคราม นะครับอันนี้เขาประกาศเองนะครับ
อ่ะกลับมาที่ประเทศไทยเราต้อง เตรียมอะไรบ้างตอนนี้
ครับผมก็อยากจะเรียนนะครับว่า คือผมก็พูดมาหลายครั้งนะครับว่าเราก็ต้อง เตรียมเทใจให้กองทัพ ก็ผมอยากจะฝากข้อคิดอันนี้พูดเบาๆนะครับเดี๋ยวท่านจะเครียดนะครับว่า ท่านกำลังจะได้คนละครึ่งนะครับจากรัฐบาลชุดใหม่นะครับก็อย่าลืมนะครับว่าคนละครึ่งคนคิดคือลุงตู่นะครับ ทุกครั้งที่จากคนละครึ่งกันนึกถึงลุงตู่บ้างนะครับเป็นผลดีของท่านนะครับที่ว่ายัง เป็นผลงานที่ผมคิดว่าเป็นระดับอัจฉริยะเขาคิดมาได้นะครับซึ่งยังส่งผลถึงทุกวันนี้นะครับ อย่างไรก็ตามนะครับว่า ประเทศเราเนี่ยนะครับมีเงินสำรองเยอะมากนะครับตอนนี้นะครับเกินมาระดับ100 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ ผมว่าเราน่าจะตัดสักส่วนหนึ่งเอาไปซื้ออาวุธบ้างนะครับ ซึ่งไม่น่าเสียหายอะไรนะครับ โลกเราตอนนี้เนี่ยไม่ปลอดภัยนะครับ และอังกฤษตอนนี้นะครับเขาเริ่มที่จะมาขอซ่อมอู่ต่อเรือที่เวียดนามเพื่อนกับฝรั่งก็อยากจะมาที่เวียดนามนะครับอยากจะมาที่อาเซียนนะครับอาเซียนเราตอนนี้ก็ค่อนข้างจะไม่เป็นเอกภาพนะครับ ผมคิดว่าตอนนี้นะครับว่า หัวใจสำคัญก็คือว่าที่มีความพร้อมที่มีความสำคัญที่เราต้องเร่งก็คือ เศรษฐกิจและด้านกองทัพนะครับอันนี้ต้องระวังไว้นะครับ ก็ผมก็จะไม่พูดขยายความมากกว่านี้ครับก็ขอพูดแค่นี้ก่อนครับ
ครับ ท่านผู้ชมครับ หนังสือเล่มนี้นะครับจุดชนวนสงครามนิวเคลียร์นะครับ World War III จำเป็นจริงๆนะครับ ที่ท่านผู้ชมควรจะ เก็บเอาไว้ มีไว้อ่านนะครับ โอ้ราคาพิเศษตอนนี้และได้สนับสนุนสถาบันทิศทางไทยด้วยนะครับ จะทำให้ท่านเนี่ยนะครับ เข้าใจสถานการณ์ทั้งโลกที่เกิดขึ้น แน่นอนครับมันเคลื่อนไปทุกวันแต่หนังสือเล่มนี้จะเป็นฐาน
ดักหมดเลย <laughs> ครับ
ความรู้ฐานความรู้ที่ทำให้เราสามารถวิเคราะห์แล้วก็
ครับครับ
คิด ไปถึงสถานการณ์ข้างหน้าได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบพระคุณท่านมากครับ
สวัสดีครับ
ลาท่านผู้ชมเลยละครับขอบพระคุณที่ให้การสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยตลอดมาสวัสดีครับ